สวัสดีทุกๆคนด้วยนะคะ ก็อยากจะมาบอกเลยว่า วันนี้จะทำคลิปครบรอบแปดปีนะ ก็จะเป็นคลิป เอ่อ ความจริงมันก็ไม่ใช่คลิปรอบแปดปี ไม่ใช่คลิปอะไรทั้งนั้น ก็เป็นคลิปปกติที่ทำอะไร อันนี้วันนี้เราก็จะเอาน้องเบบี้ทีเสือ ตัวเบบี้ทีตัวแรกในชีวิตเนี่ย มา ทำอาหารที่น้องกิน อันนี้ก็จะเป็น คือทำเองหมดเลยนะคะ ก็ทำเองหมดเลย ส่วนตะเกียบนี่เออไปหยิบมาจากตู้กับข้าว ซื้อสำหรับบ้าน สำหรับใครที่อยากทำตามก็สามารถทำได้เลยนะ เดี๋ยวเราก็จะมาบอกวิธีการทำก่อน อย่างเช่นอันเนี้ยใช้แกนทิชชู่ แล้วก็ใช้ถุงอะไรก็ได้มาวาดอะ หรือว่าจะวาดเองก็ได้นะ เออ ให้มันแกะได้แบบนี้ แล้วก็ต้องได้แบบแบบนี้ด้วย ด้านในก็คือทำง่ายมากเลยนะ เดี๋ยวเราบอกเดี๋ยวเราบอก อืม ตะเกียบเนี่ยเราก็ไปหยิบมาจากตู้นะ สำหรับบ้านใครที่มีตะเกียบน้อยเนี่ย ก็ ดี ไอ วาย เอาละกันนะ เดี๋ยวมันจะไม่คุ้มเอา เดี๋ยวเอาออกออกก่อน สำหรับใครที่สงสัยเนี่ยว่า เออ เราทำคลิปนี้ไปทำไม ก็แค่อยากให้ทุกคนได้ ดี ไอ วาย ของสนุกสนุกไว้เล่นทำคลิปเยอะๆนะคะ ก็ อันนี้ใช้เป็นพวก เอ่อ พูดยังไงดีอะ พูดไม่ถูกค่ะ เพราะว่า เออ เอ่ม มันทำมาจากทาบะสกุชชี่ของปลอม เพราะว่าแบบ มันทำง่ายดีอะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น เออ ไว้ใส่นะคะ ไว้ใส่กิน <laughs> เป็นตัวชามนั่นแหละ ส่วนตัวนี้เราเรียกง่ายๆต้นหอม ก็เป็นทาบะสกุชชี่ปลอมเหมือนกัน อุปกรณ์การทำอย่าลืมที่เก็บด้วยนะ ที่เก็บใช้เป็นกล่องนะคะ ใช้เป็นกล่องเล็กๆ ใหญ่ประมาณ เออ ประมาณไหนไม่รู้ เออ ไม่ต้องไปสนใจเสียงแมวนะคะ พอดี บ้านเรา มีแมวเยอะ แต่ก็ไม่ได้เลี้ยงแมวนะ บ้านเราเลี้ยงหมา คงไม่ใช่ คงหวังว่าแมวข้างบ้านคงไม่ตายมันน่ารักมาก อย่างแรกนะคะ อุปกรณ์ก็แนะนำให้เป็นที่ใส่เข็มกลัด มันก็จะมีความเล็กพอประมาณ ส่วนอันนี้ก็เป็นอย่างที่บอกไปนะคะ สองอย่างนี้เป็น ทาบะสกุชชี่ปลอม อันนี้ก็เป็นถุงไว้ใส่พวกของนะคะ ส่วน ไอ ตัวนี้ก็เป็นที่ไว้ใส่ ของกินยาอะไรไม่รู้นะ ยาอะไรไม่รู้ แต่จำได้ว่าพอกินหมดแล้วเราก็มาทำ ตัวนี้ใช้แกนทิชชู่บอกไปแล้ว ต่อไปก็จะเป็นของด้านในวิธีทำของด้านในนะ ไอตัวเนี้ยอาจจะต้องให้คนที่เย็บผ้าเก่งๆทำนะ ต้องใช้ผ้าแล้วก็สำลีกับ เออนู่นนี่นั่น ต้องให้คนที่เก่งๆมาเย็บให้ เพราะว่าอันนี้เราให้ย่าเย็บให้นะ ตัวนี้ถ้าไม่ต้องสงสัยนะว่าเราเอามาจากไหน เรา คือฝนตกบ่อยแล้วพ่อก็บอกว่าเสื้อกันฝนอันนึงมันเก่าแล้วเอาไปได้เลย เราก็เลยเอาตัวที่มันผูกเอาไว้อะเอาออกมาแล้วก็ลูดมัน มันก็จะมีความหยุยๆแบบนี้นะ มันก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้เลย อ่ะ เดี๋ยวจะเริ่มทำแล้วนะ เดี๋ยวขอเก็บของก่อน โอ้ย ใครทายถูกว่า Baby ดี วี นี้เป็น V อะไร เดี๋ยวเราจะไปกดติดตามช่องให้ ช่องของคุณอะไร เออ เออ โอ้ยโอ้ย บอกเลยนะคะ ถ่ายยากมาก เพราะว่า เออ ไม่ได้นั่งจากเก้าอี้นะคะ นั่งพิงโซฟา เอาก็เลยถ่ายยากหน่อยนึง อืม อย่างแรกเราก็จะต้องมาเปิดอันนี้ก่อนเลย อันที่สองเราไม่เว้นหรอกนะว่าจะใส่อันนี้ เพราะว่ามันเป็นของสำคัญมาก ไอตัวเม็ดๆอาจจะเก็บยากหน่อยนึงนะทุกคน เพราะว่า โอ้ย หายไปไหนแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนขอหาก่อน ว้าย หายไปไหนแล้ว เออ อ๋อเจอแล้วเจอแล้วทุกคนเจอแล้ว อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ โอ้หาตั้งนานนึกว่าหาย อ่ะ แล้วก็ใส่ไปแบบนี้ได้เลย อย่าลืมเอาตัวนี้ใส่ด้วยนะ ก็จะใส่ง่ายแบบนี้เลยนะ ถ้าเป็นที่ใส่เข็มกลัด อึ๊บ ต่อไป ตัวนี้เอง ก็ เปิดแบบนี้ได้เลยนะ มันเปิดง่ายมากนี่ แต่สำหรับใครที่ขี้เกียจเก็บก็อาจจะต้องเก็บยากหน่อยนึงนะ เพราะว่าอันนี้คือแบบมัน เราใช้แบบโรยแบบนี้เอาอะ เราไม่อยากเท เทแล้วมันเก็บยาก มันจะติดกันเป็นก้อน อืม ตอนนี้ทุกคนก็ได้ดูคลิปมา ห้านาทีสามสิบสองวิแล้วนะ โอ้ย บางทีเราใช้ตะเกียบเอา เพราะว่ามันง่ายกว่าใช้มือ สำหรับใครที่คิดว่าเอาออกยากก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่แคะง่ายกว่าตะเกียบได้นะคะ โอ้ยล่วงแล้ว มาใช่ มันยากประมาณนี้เลย ก็ สำหรับใครที่ขี้เกียจเก็บเนี่ย อาจจะต้อง เอ่อ เหนื่อยหน่อยนึงนะคะ ขอนโอ้ย มันเป็นอะไรที่ทั้งทำยากและก็เล่นยาก ขนาดตอนถ่ายนี่ยังยากเลย เพราะว่ามัน เราดูจาก iPad เราอะ เราไม่ได้ดูจากชีวิตจริง โอ้ย มันก็จะเลยมองยากหน่อยนึง ภาพก็เบลอ เลยมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ มันก็แกะยากประมาณนี้ทุกคนดูสภาพ แล้วมันก็ตกเยอะด้วยพอเราแคะแบบเนี้ย จะแคะแบบไหนก็ตกตลอดเลย ไม่รู้ว่าเล่นไปทำไม ว้าย นี่แหละความยาก ของมัน ยิ่งเป็นตอน ความเป็นจริงอันนี้เราทำเป็นไข่ปลานะทุกคน เออ เหลือไปสองเม็ดพอ โอ้ย ตอนนี้ พร้อมให้ตัวเอกแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน เดี๋ยว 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 โอเค โรย โรยแบบไม่ได้โรย โรยแบบไม่ได้โรย อ้าว แล้วทำไปทำไม สำหรับใครที่รู้ว่าเนี่ยเป็น วี อะไร เดี๋ยวเราจะไปกดติดตามช่องให้เลย โอ้ย กลับหลังก็ยาก มองไม่เห็นเส้นตะเกียบเลย ยิ่งตั้งยิ่งยาก โอ้ย คือเราก็จะทำไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะทุกคน อย่างเช่นเราจะให้ เออ เราขออนุญาตเปลี่ยนมุมหน่อยนะคะ โอ้ย อืม ใครคิดว่ายากแล้วกดหนึ่งนะ เออ โอ้ ทุกคน ใช้ยัง ใช้ เออ ใช้ถุงเลยละกัน อืม ได้แล้วมั้ง ขออนุญาตเก็บของแถวนี้หน่อยนึงนะคะ คือมันเลอะมากเลย โอ้ย สำหรับใครที่ไม่ชอบเก็บอะไรนานๆก็อย่าไป หาทำนะคะ เลอะมาก ตอนที่ทำแรกๆคิดว่าจะไปได้สวย เอาจริงๆก็คือไม่จำเป็นต้องใช้เม็ดเลยนะ ใช้เม็ดแล้วทำยากมาก แค่โรยใส่แบบปกติก็ ไอเม็ดเม็ดไว้กินทีหลังละกัน อย่างแรกให้เขากินซาลาเปาก่อน โอ้ย ใช้ยากใช้เย็นแท้ กิน เอา คือตัดต่อคลิปไม่เป็นเพราะเราแค่แปดขวบอะนะ โอ้ย โอเคเราว่าเราเก็บอันนี้เข้าอันนี้เลยดีกว่า ปวดหัว ทำแล้วปวดหัว ต่อไปเส้นมาม่าที่ โอ้ย ต้องมองในชีวิตจริงด้วยปะเนี่ย แค่มองในชีวิตจริงก็ยากและ ชีวิตในเนี้ยจะยากแค่ไหนกันเชียว โอ้ย ใช้มือแล้วนี่ยังยากกินแบบมือไปเลยแล้วกัน โอ้ย กินไปแบบกิน สำหรับใครที่ขี้เกียจเก็บก็ กิน เออ เขาน่าจะกินไม่ได้นะทุกคน โอเค แล้วว่าเราเก็บดีกว่า โอเค เม็ดนี้ เม็ดนี้ดื่มไปเลย โอเค จบคลิปแค่นี้แหละ ว้าวุ่นมาก บาย